สำหรับพี่น้องประชาชนที่ฝ่ายเขมรนะครับที่เขามาชูป้ายที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ผมว่าพูดอย่างไรนะเขาก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าการจัดการตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายทางการของเขมรนะครับในการที่จะจัดการตรงนี้ แต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่จัดการเนี่ยก็จะเป็นความชอบธรรมให้ฝ่ายไทยอ่ะในการจัดการ
ลักษณะที่เขาใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ก็เป็นเหตุผลที่เราไม่ได้อยากจะใช้กำลังหรือใช้อาวุธนะคะในพื้นที่ที่มีการใช้ประชาชนมาเป็นโล่อาวุธใช่ไหมคะ
ในส่วนของการปฏิบัติการของฝ่ายทหารนะครับ เราก็ได้ได้ปรับแผนนะครับในการที่ใช้ในการผลักดันนะครับ เพราะว่าภาพที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเลย เพราะว่าจะเป็นเครื่องมือให้กับฝ่ายเขมรเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตก็คือภาพของการที่กำลังทางทหารนะครับปะทะกับ กำลังประชาชนของฝ่ายเขมรนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ย เราก็จะมีภาพที่ซอฟต์ลงกว่านั้นนะครับในการปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีปัญหาในปัจจุบันครับ เราจะมาคุยกัน แต่เรื่องนี้ เราจะไม่คุยเราจะผลักดัน
រឿងកសែខំនិងកសែពើមេឃនេះអីក៏រឿងរបស់អនាគតតែអាបីទៅដប់អាគ្រួសារនេះឯងនឹងធ្វើបើឯងតាមទាហានថៃណាបាទ
ก็ขอให้คุณเซนหรือคุณมเนตได้สั่งการมาที่จังหวัดฝั่งคุณด้วยนะครับ ให้จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อย ฝากไปถึงผู้นำเขมร
សូមឲ្យហ៊ុនម៉ាណេតនិងហ៊ុនសេនរាយការណ៍មកដល់ប្រទេសខេតរបស់គាត់ផងឲ្យគាត់ចាត់ការរបស់អាគាររដ្ឋគាត់ឲ្យរៀបរយអញ្ចោះទាហានថៃនឹងចាត់ការខ្លួនឯងបាទ។
ขอบคุณครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพื้นที่ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นผืนแผ่นดินของไทย เป็นอธิปไตยของไทย ปัจจุบันนะครับเราได้ผลักดันบางส่วนเนี่ยออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำเส้นปฏิบัติการของเรา แต่ก็ยังมี ที่อย่างชัดเจนก็คือ หมู่บ้านของเขมรที่ล้ำเข้ามา ไม่ว่าจะใช้เส้นของไทย หรือเส้นของเขมรที่ยอมรับที่เขมรยอมรับเนี่ยนะครับ เขาก็ล้ำอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเส้นที่ไม่ตรงกันตรงนี้เนี่ยเราต้องไปคุยกันในเรื่องของการปักปันเขตแดนอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือสิบแปดครัวเรือนตรงนี้ ล้ำยังไงก็ล้ำไม่ว่าจะยึดเส้นของใครก็ล้ำอยู่ดีครับ